ช่วงนี้จะร่วมพูดคุยกับนักวิเคราะห์ถึงทิศทางการลงทุนในช่วงบ่ายรวมถึงปัจจัยที่ต้องจับตาเป็นพิเศษกันด้วยนะคะกับคุณถนอมศักดิ์สหรัฐชัยผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยซิมิโก้จำกัดค่ะคุณถนอมศักดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเมย์ครับ
เปิดต้นสัปดาห์มากลายเป็นว่ามูลค่าการซื้อขายตัววอลลุ่มเองไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะคะเกิดอะไรขึ้นรวมถึงตลาดเองยังต้องมีการจับตาอะไรในช่วงนี้อยู่คะหรือว่าระวังอะไรอยู่
ครับสัปดาห์นี้ต้องติดตามปัจจัยค่อนข้างจะเยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะมีเทศกาลหยุดยาวด้วยนะครับหยุดยาวก็คือว่าเราจะหยุดตั้งแต่วันศุกร์ใช่ไหมครับวันแรงงานนะครับวันที่สี่วันจันทร์เราหยุดวันฉัตรมงคลใช่ไหมครับเปิดมาวันที่ห้าทำงานวันที่หกก็วันวิสาขบูชาเพราะนั้นจะเป็นช่วงที่มีเทศกาลวัน หยุดมากกว่าปกตินะครับเวลามีวันหยุดยาวๆมากกว่าปกติเนี่ยมันก็จะมีความไม่แน่นอนของตลาดด้วยเพราะนั้นส่วนหนึ่งก็ต้องระวังว่าอาจจะมีแรงขายทำกำไร ส่วนในเรื่องของประเด็นในสัปดาห์นี้มีค่อนข้างจะเยอะนะครับทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศในต่างประเทศเองเนี่ยมีผลประชุมนะครับทั้ง บี โอ เจ ทั้งตัวของเฟดแล้วก็ทั้งของยุโรป อี ซี บี ด้วยซึ่งในเชิงของทิศทางเนี่ยเราเชื่อว่าเวลาประกาศเนี่ยก็คงพยายามส่งสัญญาณในเรื่องของการ เขาเรียกว่าพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือนะครับในเรื่องของการ เข้าไปแทรกแซงหรือว่าเพิ่มวงเงินในการซื้อของพันธบัตรนะครับหรือว่าตัวของ คิว อี เพิ่มเติม ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ก็จะออกมาในรูปนั้นแต่ว่าไม่ได้มีการลดดอกเบี้ยเพิ่มแต่อย่างใด ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็จะเป็นรายงานตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสที่หนึ่งนะครับซึ่งสัปดาห์นี้สำคัญเพราะว่าอเมริกากับยุโรปซึ่งเป็นประเทศที่ใหญ่อันดับหนึ่งแล้วก็สองนะครับของทั้งโลกเนี่ยจะมีการประกาศ จี ดี พี ซึ่ง จี ดี พี ที่คาดการณ์กันส่วนใหญ่ก็จะมีแนวโน้มลดลง ถ้าออกมาแย่กว่าที่คาดเนี่ยมันจะเป็นสัญญาณเชิงลบนิดหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ทุกคนคิดว่าไตรมาสสองจะเป็นไตรมาสที่แย่ที่สุด คือถ้าสองแย่สุดแล้วไตรมาสหนึ่งยังแย่ด้วยเยอะๆเนี่ยผมเชื่อว่าคนก็จะมองว่าเศรษฐกิจโลกมีสัญญาณที่ไม่ค่อยดีและทำให้กำไรบริษัทจดทะเบียนจะไม่ค่อยดีด้วย ส่วนปัจจัยที่สามก็คือรายงานของ earning results นะครับไตรมาสที่หนึ่ง ทั้งอเมริกาสัปดาห์นี้จะมีหุ้นในดาวโจนส์เนี่ยคือเขามีสามสิบตัวประมาณสิบสองตัวจะประกาศงบซึ่งมันจะมีผลต่อความเหวี่ยงของราคาหุ้นนะครับแล้วก็รวมถึงตัวของบริษัทในยุโรปเองก็จะประกาศงบเช่นเดียวกันรวมถึงไทยด้วย ก็เลยทำให้สัปดาห์นี้มันเหมือนกับว่าเราต้องรอนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ทิศทางนโยบายทิศทางในเรื่องของ ตัวของรายงาน จี ดี พี แล้วก็ตัวของผลกำไรบริษัทจดทะเบียนขณะที่ในประเทศเองที่สำคัญก็คือว่า ในเรื่องเกี่ยวกับตัวของนายกแล้วก็ตัวของสบคเนี่ยจะมีการต่ออายุพรกฉุกเฉิน ซึ่งผมเชื่อว่าน้ำหนักเนี่ยการต่ออายุเนี่ยไม่ค่อยเป็นประเด็นเท่าไหร่เพราะว่าคนส่วนใหญ่ ให้น้ำหนักค่อนข้างจะมีการต่ออายุแต่ว่าที่กำลังดูตอนนี้คือว่ามาตรการในเรื่องของ exit strategy ก็คือว่าการผ่อนปลนธุรกิจนะครับให้กลับเข้ามาในเรื่องของการเปิดธุรกิจใหม่เนี่ยมันจะออกมาอยู่ในรูปแบบใดซึ่งถ้าเหมือนกับในต่างประเทศเนี่ยเขาจะเน้นอย่างเช่นยุโรปเนี่ย ธุรกิจที่มีขนาดเล็กๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกร้านทำผมร้านค้าปลีกเล็กๆหรือว่าในเรื่องเกี่ยวกับตัวของวัสดุก่อสร้างนะครับ หรือแม้ dealer รถยนต์เนี่ยก็จะมีการเปิดนะครับให้ให้ให้กลับมาทำธุรกิจได้เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะทำในคล้ายๆกันแต่ว่าคงจะเริ่มทำในโซนที่ทางที่ปรึกษาส่วนใหญ่มองนะครับเราแบ่งเป็นเหมือนสี เขาเรียกว่าเขียวเหลืองแดงนะครับเหมือนกับ ไฟจราจรนะครับก็คือว่าถ้าเขียวคือจำนวนผู้ติดเชื้อน่ะมันมีน้อยอยู่แล้วนะครับหรือว่าแดงเนี่ยก็คือจำนวนผู้ติดเชื้อเยอะซึ่งอาจจะมีการทำ
ค่ะ
pilot project ก็คืออาจจะเริ่มนะครับจากตัวของที่เป็น คนไม่มีติดเชื้อก่อนก็ได้นะครับในเรื่องของการเปิดเพื่อดูว่าจะเป็นยังไงอันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่ผมเชื่อว่าตลาดเนี่ย expect ว่าจะเป็นอย่างนี้สิ่งที่จะต้องจับตาคือว่าถ้ามันมีวิธีการอย่างนี้แล้วเวลาเขาประกาศเนี่ยเป็นไปตามนั้นหรือเปล่า เช่นสมมติว่าคุณเมย์คิดว่าบริษัทนี้จะได้เปิดนะครับทำการปรากฏว่าไม่ได้เปิดขึ้นมา
ค่ะ
อันนี้ก็จะทำให้ตลาดมองในเชิงลบว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่มัน แย่หรือว่ามันดูไม่ดีหรือเปล่าถูกไหมครับมันก็ทำให้ประเด็นนี้ก็คืออาจจะเป็นความเชิงลบมากขึ้นอันที่สองคือ สิ่งที่ผมจะเรียนคือว่าอย่างกรณีอิตาลีเนี่ยเวลาเปิดร้านขึ้นมาแล้วสิ่งสำคัญคือมันไม่มีคนเดินนะครับ
อืมค่ะ
ลูกค้ามันไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้นคำถามว่าเปิดแล้วเนี่ยมันจะดีขึ้นหรือเปล่าเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้เพราะว่าทุกคน ที่มาลงทุนหุ้นส่วนใหญ่จะหวัง quick return หวังแค่ว่าธุรกิจที่ปิดกลับมาได้เปิดถูกไหมครับแต่คำถามเปิดแล้วเนี่ยเขาขายได้หรือเปล่า
อืม
นะครับขณะเดียวกันต้นทุนเขาต้องเพิ่มขึ้นถูกไหมครับเพราะว่าไม่ว่าจะมีคนหรือว่าต้องเตรียมอุปกรณ์ทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
กลับไม่ได้ดีอย่างที่คาดการณ์เนี่ยผมคิดว่าอันนั้นก็จะเป็นเชิงลบก็เลยมองว่าสัปดาห์นี้ประเด็นพวกอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นเชิงบวกระยะสั้นแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันอาจจะมี sell on fact หรือว่า sell on ในเรื่องของการที่มันผิดหวังอะไรออกมาก็ได้ก็ขอให้ระมัดระวังด้วยเพราะว่าหุ้นไทยตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าตั้งแต่เราทำ low เก้าหกเก้า นะครับต้นมีนาเนี่ยเราขึ้นมาแล้วประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเฉพาะเดือนเดือนนี้เดือนเดียวนะครับเมษาเราขึ้นมาประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าแล้วก็สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเป็นตลาดหุ้นที่ปิดบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าดีที่สุดในภูมิภาคเลยเขาลงกันแต่ว่าหุ้นไทยบวก
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นมันก็เป็นการสะท้อนว่าที่เราซื้อกันตอนนี้มันเป็นแรงผลักดันจากอะไร ถ้าเรามองโมเมนตัมจากนักลงทุนรายประเภทเนี่ยฝรั่งขายตลอดไม่ได้ซื้อเลย
ค่ะ
ขายเยอะด้วยขณะที่คนซื้อเนี่ยเรามองมีอยู่สองกลุ่มหลักๆก็จะเป็น
อืม
ตัวของกองทุนในประเทศนะครับก็ตั้งแต่มีนาซื้อมาประมาณ หกหมื่น แล้วก็ตัวของนักลงทุนรายย่อยในประเทศซื้อมาประมาณ หกหมื่นหนึ่ง ก็คือสองกลุ่มนี้ซื้อกันมาแล้วรวมกันก็แสนสองหมื่นกว่าล้าน เพราะนั้นคำถามคือว่าถ้าเขาจะซื้อต่อหรือเขาจะขายเนี่ยมันคงมีผลกระทบแน่เพราะว่าฝรั่งคงยังไม่ซื้อกลับช่วงนี้ที่ผมบอกว่าเขายังไม่ซื้อกลับเพราะอะไรเพราะว่า
ค่ะ
ถ้ามองในเชิงของปัจจัยพื้นฐาน valuation earning per share เนี่ยถ้าเรามองในเรื่องของระดับ forward พี อี นะครับอย่าไปดูตัว พี อี ย้อนหลังเวลาเราดูเนี่ยข่าวที่มี
อืม
พี อี มัน พี อี ย้อนหลังซึ่ง earning ตอนนั้นเราอาจจะอยู่ร้อยบาทแต่ตอนนี้เราอยู่ไม่ถึงร้อยบาทนะอยู่ประมาณเจ็ดสิบห้าบาทเนี่ย
ค่ะ
พี อี forward มันสิบหก สิบเกือบสิบเจ็ดเท่าครับถามว่าสูงไหมสูง ถือว่าในเกรดค่อนข้างแพงทำให้ฝรั่งจะเข้ามาซื้อไหมผมว่าเขาไม่เข้าอ่ะ
<chuckles> ค่ะ อืม
มันแพงแล้วก็อันที่สองคือว่าการผ่อนปลนมาตรฐานบัญชีเนี่ยจริงๆมันช่วยทำให้ธุรกิจเดินหน้าต่อไปได้แต่ว่าถ้ามองในเชิงของการลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะดูตัว real มากกว่าตัว adjust book หรืออะไรที่แล้วแท้จริงมากกว่าเพราะนั้นผมเชื่อว่าฝรั่งเนี่ยยังไม่ได้เข้ามาและอาจจะยังคงมีแรงขาย
อืม
แต่ที่สำคัญต้องดูที่ว่าระหว่างตัว retail ก็คือทั้งกองทุนในประเทศหรือว่าตัวของตัวนักลงทุนรายย่อยเนี่ยถ้าเกิดมีประเด็นอะไรที่ไม่เป็นไปตามคิดเนี่ย นะครับหรือมันเป็น momentum play ครับว่าเช่นข่าวที่ผมเรียนว่าเอ๊ะมันไม่มีการผ่อนปลนมาตรการนะหรือว่าตัวอะไรที่ออกมาแย่แล้วเขาพร้อมขายเนี่ยตลาดจะลงได้เร็วแล้วก็แรงทันทีเพราะว่าช่วงนี้ที่เราขึ้นมันเป็น sentiment นะครับมันไม่ได้เกิดจากตัว fundamental รองรับเช่นเราซื้อในเรื่องของธุรกิจอิงท่องเที่ยวแต่ถามว่าตอนนี้มันมีรายได้ไหมมันไม่มีถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
แล้วนี่ยังต้องปรับโครงสร้างอีกต้องใช้เวลาพอสมควรทีเดียวเพราะนั้นการซื้อระยะยาวก็โอเคแต่ว่าถ้าคุณไม่ใช่เป็นคนซื้อระยะยาวเนี่ย ความเสี่ยงที่งบจะออกมาขาดทุนหรือว่ากำไรที่มันแย่ลงหรือว่าทุกอย่างไม่เป็นไปตามคาดก็มี มันก็เป็นที่มาว่าตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปผมเชื่อว่าตลาดอาจจะเข้าสู่ในช่วงของการ เขาเรียกว่าอาจจะมี correction เกิดขึ้นนะครับจุดที่อาจจะขึ้นไปได้ทุกคนทางเทคนิคก็คือจิตวิทยาก็จะมองกันพันสาม
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นจิตวิทยาหรือ หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด แต่ว่าดาวไซด์ก็คือประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ซึ่งถ้าหลุดแล้วเนี่ยคนก็จะมองต่ำไปที่ หนึ่งพันสองร้อย
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ตลาดในช่วงของปัจจุบันเนี่ยอยู่ในช่วงของการที่เขาเรียกว่า กำลังลุ้นอยู่นะครับว่ามาตรการที่จะประกาศอาทิตย์นี้นะครับต้นสัปดาห์ก็คือไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ มันจะออกมาอย่างที่คิดแล้วพออย่างที่คิดแล้วเนี่ยมันมีอะไรใหม่ไหม ถ้าไม่มีเนี่ยถ้าเป็นคุณเมย์ก็ต้องอาจจะ sell on fact ไปก่อนก็ได้
ค่ะ อืม
เพราะว่าจากนี้ไปประเด็นเรื่องของการผ่อนปลนถ้าไม่มีเนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งที่คนกำลังจะตามมาก็คือว่า เวลาผ่อนปลนไปแล้วเนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อมันเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
อืม
ถ้าเกิดมันเพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าเกิดกลับซ้ำอย่างที่เกาหลีใต้เป็นขึ้นมาเนี่ยไอ้ความเสี่ยงมันก็จะกลับมาใหม่ถูกไหมฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวแปรหนึ่งที่ทำให้ตลาดหุ้นอาจจะมีการย่อตัวก็ได้เพราะฉะนั้นก็คือในเชิงของการลงทุนช่วงนี้ก็คงเป็นแค่การเตือนนะครับว่าช่วงตลาดช่วงนี้โมเมนตัมมันดูดีนะการขายเนี่ยเราขายได้ราคาดีอยู่แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามช่วงที่ลงเนี่ยคุณอยากขายราคาเดิมเนี่ยก็คงไม่ค่อยได้ละ
อืม
เพราะทุกคนจะคิดเหมือนกันแล้วทุกคนก็จะล็อก profit เหมือนกัน ก็ตอนนี้ถ้าเป็นไปได้ก็น่าจะค่อยๆทยอยล็อก profit บ้างดีกว่านะครับเพราะว่าในเชิงของภาพรวมๆเนี่ยกรณีที่เราลงทุนเนี่ยถ้าความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนสูงเนี่ยมันก็น่าลงทุน แต่ตอนนี้ผลตอบแทนมันเริ่มไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ตัวที่เราไปลงทุนถามว่าเสี่ยงไหมก็ต้องตอบว่าเสี่ยงในเชิงพื้นฐานเพราะว่า ถ้ามันไม่มีกำไร มันก็ตอบยากเหมือนกันนะครับที่ที่จะแนะนำนะครับก็เป็นการซื้อบน
ค่ะ
sentiment แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ที่ถูกก็คือว่ามันเป็นหุ้นประเภท quick return เพราะว่าหนึ่งเป็นคนที่หุ้นทุกตัวเนี่ยมันติดสูงใช่ไหมครับใครจะมาให้ไล่ซื้อตอนก็ครับมาขายตอนนี้คงไม่อยากขายเพราะขาดทุนมากกว่า
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าที่เขาไม่ขายเนี่ยเพราะว่าเขาอยากขายและราคาสูงกว่านี้
อืม อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเห็นเริ่มสูงจุดที่เขาจะขายได้เมื่อไหร่เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนจะตัดสินใจพร้อมกันแล้วราคาหุ้นมันก็จะลงได้เร็วแล้วก็แรง เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยบอกว่าสัญญาณในภาพรวมๆตอนนี้ผมเชื่อว่ามันก็โอเคนะครับเป็นบวกแล้วก็ช่วยทำให้ตลาดหุ้นมีความเชื่อมั่นหรือว่าคึกคักดีขึ้น
<chuckles>
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าตัวปัจจัยพื้นฐานมันไม่ได้ตามมานะครับเราก็ต้องระวังในเรื่องของการลงทุนด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นปัจจัยที่แนะนำในช่วงของสัปดาห์นี้หุ้นที่ปลอดภัยก็
ค่ะ
ยังเรียนหุ้นที่มีปันผลเป็นหลัก เพราะว่าอย่าลืมว่าดอกเบี้ยคงไม่มีทางขยับขึ้นแน่นอน
อืม ค่ะ
อย่างน้อยเป็นปีนะครับเพราะนั้นหุ้นที่มีปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือว่า Infra Fund ตอนนี้เราจะเห็นว่าแรงซื้อกลับมาเยอะมากเลย
อืม
เพราะว่ากองทุนใหม่ที่ตั้งต้นขึ้นมาหรือใครเนี่ยเขาคงจะเน้นพวกนี้เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าคุณล็อกได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ สมมตินะครับในกรณีที่ดีเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยคุณเอาปันผลตัวนั้นมาสร้างผลตอบแทนหาหุ้นที่
อืม
มีอัลฟาดีๆคุณก็มีกำไรแล้ว
ค่ะ
ก็เชื่อว่าคงจะเริ่มต้นจากกลุ่มพวกนี้แต่ผมเห็นราคาหุ้นขึ้นมาแล้วนะครับพวกนี้ไม่ว่าจะเป็น Just Eat Beef Intouch พวกนี้
อืม
ราคาอาทิตย์เดือนหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นมาประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ค่ะ
ถือว่าค่อนข้างจะเยอะแล้วพอสมควรเพราะนั้นการซื้อก็คงต้องหวังผลในเรื่องปันผลจริงส่วนกลุ่มที่ผมเรียนว่าอิงท่องเที่ยวปกติไตรมาสสองกับสามจะเป็น low season ใช่ไหมครับเพราะนั้น
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยกระทบเยอะไหมก็ไม่เยอะเพราะปกติเป็น low อยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่ที่อยากจะให้ดูว่าทุกบริษัทเนี่ยถ้าบริษัทไหนมีกระแสเงินสดดี ผมแนะนำว่าคุณก็เก็บได้เพราะว่าเวลาช่วงที่วิกฤตเนี่ยเขาน่าจะทนทานได้ แต่ถ้าบริษัทไหนกระแสเงินสดไม่ค่อยดีเนี่ยผมแนะนำว่าหลีกเลี่ยงดีกว่า
อืม
เพราะว่าเวลาประกาศงบเนี่ย equity มันติดลบเนี่ยแล้วคุณไม่สามารถ funding ได้โดยเฉพาะหุ้นที่ rating ต่ำกว่า investment grade เนี่ย
ค่ะ
จะต้องมีปัญหาแน่นอนนะครับเพราะว่ามันของเราไม่ได้สนับสนุนช่วยทางด้านที่ต่ำกว่า investment grade อันนี้ก็จะเป็นหุ้นที่มีความเสี่ยงเวลาลบคนคิดเหมือนกันมันก็จะลงได้ค่อนข้างจะลึกแล้วก็แรงก็ช่วงนี้ก็ต้องแบ่งหุ้นในเรื่องของการลงทุนคือถ้าจะเก็งกำไรก็ต้องยอมรับสภาพเพราะว่า
อืม
ถ้าเราหวัง quick return ถ้ามันผิดรอบอะไรก็ต้องหาจุดขายตัดขาดทุนด้วยครับ
อืมค่ะเอ่อดูจากบรรยากาศในตอนนี้มันก็กลายเหมือนอึดอัดเหมือนกันนะคุณถนอมศักดิ์เพราะว่าจะซื้อก็ยังไม่กล้าจะขายเองก็อยากจะขายได้ราคาที่สูงกว่านี้แต่ดูแล้วเปอร์เซ็นต์ที่จะไปขายได้ในราคาที่สูงกว่านี้ก็ไม่ค่อยจะมีแล้วป่ะคะ
จริงๆมันมีครับเพียงแต่ว่าเวลาลงทุนเนี่ยตอนนี้หุ้นเหมือนกับลูกบอลที่ลงจากที่แรงๆมาเนี่ย
อืม
แล้วมันเป็นคลื่นแรกที่มีการ rebound เนี่ยปกติถ้าคนเล่นเทคนิคก็จะทราบอยู่แล้วว่ามันจะ rebound ก็คือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่จุดไหน
ค่ะ
ซึ่งของอเมริกาเนี่ยมันทะลุ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว
อืม
แต่ของไทยเองเนี่ยเราจะเห็นว่าเรา rebound ก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆซึ่งมันจะน้อยกว่าจุดต่างคือว่าของฝรั่งเขาจะมีกองทุนในโลกเยอะ
ค่ะ อืม
แล้วเขามี fundamental เพราะว่าเขาใช้เงินค่อนข้างจะเยอะของเราเนี่ยมันมีข้อจำกัดเยอะฮะทุกคนอาจจะมองว่ารัฐบาลมีพรกแล้วแต่อย่าลืมครับมันคือหนี้ทั้งนั้น ในอนาคตที่ทุกคนต้องจ่ายภาษีหรือว่าต้องมาคืนให้กับตัวของประเทศเหมือนกัน
ค่ะ อืม
ก็ต้องดูนะครับว่าเวลาลงทุนที่ผมเรียนนะตอนนี้ถ้าคุณแยกพอร์ตได้ยังไงก็ตามแต่หุ้นหลายตัวที่ลงมาอย่างเช่นกลุ่มไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าหุ้นกลุ่มนี้ปลอดภัยเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นหุ้นที่มีรายได้แน่นอนอยู่แล้ว ความเสี่ยงที่กำไรเขาจะแย่ลงเนี่ยน่าจะมีน้อยกว่า
อืม
หุ้นกลุ่มอื่นๆครับตัวที่นำจริงๆกราฟเราจะเห็นเป็นตัวแรกที่ราคากลับไปสู่ภาวะปกติได้ขณะที่ตัวอื่นยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลย
ค่ะ ค่ะ
ผมเชื่อว่าใน laggard ในกลุ่มนี้ทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น บี กริม จี พี เอส ซี หรือตัวอื่นๆนะ คือจะเป็นโมเมนตัมในเชิงของเขาเรียกว่าซื้อแล้วทุกคนบอกว่าปลอดภัย นะครับขณะที่หุ้นตัวที่อิงกับตัวของ ไอ ซี ที อย่างเงี้ย ดี แท็ก กำไรออกมาเนี่ยค่อนข้างดีกว่านะครับแต่ว่าก็คงต้องมองในภาพระยะยาวด้วยว่าจริงๆกลุ่มที่เป็น
อืม
ไอ ซี ที เนี่ยเวลา เขาเรียกว่า new normal ในอนาคตธุรกิจทุกคนอาจจะใช้ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตเพิ่มมากขึ้นบริการมากขึ้นแต่ว่าถ้าพูดถึงในจำนวนของคลื่นหรือเม็ดเงินเนี่ย Advance น่าจะดูดีกว่า
ค่ะ
และอาทิตย์เดือนที่แล้วเนี่ย Advance ราคาหุ้นขึ้นค่อนข้างจะน้อยเมื่อเทียบกับตัวอื่น ผมเลยมองว่า Advance ก็น่าสนใจมากกว่าแต่ว่าในกลุ่มนี้ถือว่ายังดูดีกว่ากลุ่มอื่นนะครับกลุ่มอาหารก็ยังค่อนข้างจะชอบเพราะว่า work on from home ยังไงก็อาหารเนี่ยโดยเฉพาะที่อยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยก็คงจะขายดี นะไม่ว่าจะเป็นพวก ซี พี เอฟ หรืออะไรก็ตามแต่ว่าต้องต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าตลาดมันปิดหายไปมันก็อาจจะมีทำให้ออเดอร์หายไปด้วย
อืมๆ
นะครับก็จะเป็นกลุ่มที่คือ defensive นะที่ผมพูดพยายามพูดถึงก็คือพวกที่เป็นปัจจัยสี่มากกว่า ส่วนกลุ่มที่ทางด้านของแบงก์เนี่ยยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ถึงแม้ว่างบไตรมาสหนึ่งออกมาดีกว่าคาดนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ความเสี่ยงคือไตรมาสที่สองแล้วก็ตัว เอ็น พี แอล ขยับขึ้น นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่บริษัทจดทะเบียนนอกจากกลุ่มนี้ก็คือ พยายามจะดู guidance ของทางผู้บริหารของบริษัทดีกว่า
อืม
ว่าเขาไกด์ว่ายังไง นะครับในอเมริกาเนี่ยมีหลายบริษัทเหมือนกันที่ หลังจากแจ้งงบแล้วเนี่ยไม่ guidance
ค่ะ
พอไม่ guidance ไม่ guidance ก็คือไม่ส่งสัญญาณว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงถูกไหมครับ พอไม่ส่งสัญญาณ guidance ปุ๊บ จริงๆเนี่ยเขาก็ว่าไปตาม fact เพราะว่าความจริงเป็นอย่างนั้นแต่ว่าตลาดเขาอาจจะตีความว่า ขนาดผู้บริหารยังไม่รู้เลยแล้วเราจะเข้าไปลงทุนได้ยังไง
ค่ะ
ถูกไหมมันก็เป็นความเสี่ยงที่ต้องระวังเหมือนกันในเรื่องของ
อืม
guidance ว่าจากเดิมที่เคยมีแล้วมันหายไปเนี่ยทุกคนก็จะกลัว และจะกลัวยิ่งขึ้นถ้ามันไม่มีภาพที่มันชัดเจนมากกว่านี้ครับผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทางเขาเรียกว่านักลงทุนก็อยากได้ความเชื่อมั่นถูกไหมฮะ
ค่ะ
ถ้ามันมี guidance ที่ชัดเจนอย่างน้อยคือลบลงนิดหน่อยอะไรก็ว่าไปอย่างน้อยก็ทุกคนยังประเมินได้แต่ว่าถ้ากรณีที่ไม่มี guidance เนี่ย คนจะประเมินกรณีที่แย่ที่สุดอยู่แล้ว
อืม
อันนี้ก็จะทำให้ความเสี่ยงเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาลงทุนช่วงนี้ก็อาจจะดู
อืม
guidance ของบริษัทจดทะเบียนด้วยประกอบนะครับว่าเอ๊ะมันมี guidance ไหมแล้วมันเป็นยังไงเราคิดว่ายังไงก็ช่วงนี้จังหวะผมเชื่อว่ารอบของคนเนี่ยยังไม่ได้หมดนะครับในเรื่องของการซื้อเพราะว่า หุ้นเรายังลงมาอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ มันมี upside เพียงแต่ว่าการซื้อเนี่ย
ค่ะ
selective เท่านั้นเองว่าคุณจะซื้อแบบไหนก็คือซื้อปลอดภัยก็หาหุ้น กระแสเงินสดดีปันผลดีหรือว่า defensive ที่ผมเรียนเมื่อกี้พวกไฟฟ้าพวก ไอ ซี ที จะ safe กว่าแต่ถ้าคุณเป็นคนประเภทที่รับความเสี่ยงได้เนี่ยคุณคิดว่าหุ้นที่อิงพวกท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็น เอ โอ ที นะครับหรือว่าสายการบินนะครับหรือว่าโรงแรมพวกนี้ อันนี้ผมแนะนำคือพยายามหาหุ้นที่มีกระแสเงินสดดีแล้วดู management skill ถ้าเขาเก่งมากเนี่ยผมเชื่อว่า เขาเคยวิกฤตแล้วกลับมาได้อยู่แล้วเนี่ย ก็เป็นจังหวะในเรื่องของการซื้อแบบซื้อแล้วก็ลงทุนเก็บเข้าเซฟเลย เพราะว่าในราคาหุ้นหลายตัวเนี่ยมันก็เป็นหุ้นที่
อืม ๆ
ราคาคงไม่ซื้อไม่ได้แล้วในในอนาคตถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เราซื้อได้ผมเชื่อว่าอันนี้ก็เป็น choice นะครับสำหรับในเรื่องของการเลือกหุ้นแต่ว่าอันนี้นานาจิตตังเพราะว่า ช่วงนี้คน อาจจะมีมุมมองที่ไม่ต่างต่างกันสองก็คือว่าเม็ดเงินที่มีก็ต่างกัน
อืม
ก็เลยค่อนข้างจะยากพอสมควรในเรื่องของการลงทุนทุกคนอาจจะบอกว่าตัวนี้ดีแต่ทำไมไม่ขึ้นตัวนี้ไม่ดีแต่ทำไมขึ้น
ค่ะ
อันนี้ก็อยู่ในเรื่องของ character ของการลงทุนที่ผมเรียนนะครับว่าหุ้นไม่ดีแต่มันก็มี
อืม
value เหมือนกัน
อืม
แต่ว่ากรณีที่ขึ้น ข้อดีก็คือว่า supply หุ้นมันไม่ค่อยที่จะขายไม่ค่อยมีเพราะคนติดอยู่เยอะ ก็ต้องรอจนกระทั่งราคาหุ้นมันดีดไปถึงระดับหนึ่งก็จะมีแรงขายออกมาอีก ก็ต้องระวังนะก็ต้องเลือกทั้งเทคนิคแล้วก็ในเรื่องของ
อืม
fundamental ประกอบกันครับ
โอเคค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ทางรายการต้องขอบข้อมูลจากคุณถนอมศักดิ์มากเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ถือว่ามีทั้งปัจจัยที่ยังต้องจับตาทั้งการประชุมของธนาคารกลางหลายประเทศนะคะ ในรอบนี้ก็จะมีทั้ง บี โอ เจ ทั้ง Fed แล้วก็ อี ซี บี แต่นักวิเคราะห์ก็ประเมินค่ะว่าคงไม่ได้มีเซอร์ไพรส์อะไรออกมา อย่างเช่น การลดอัตราดอกเบี้ยลงจากเดิมที่ต่ำอยู่แล้วนะคะ แต่ก็ต้องมาพิจารณาว่าจะมีเรื่องของการอัดฉีดเม็ดเงินผ่านทางระบบ คิว อี หรือว่าเพิ่มปริมาณหรือเปล่า ซึ่งมันก็จะส่งผลต่อทิศทางของบรรยากาศการลงทุน รวมไปถึงเม็ดเงิน fund flow ด้วยนะคะ ที่มันจะไหลเวียนในแต่ละระบบ นอกจากนี้เองถ้าดูจากการลงทุนในหุ้น sector ต่างๆ กลับกลายเป็นว่า มีทั้งภาพของระยะกลางและระยะยาว แต่ถ้าระยะสั้นเนี่ยคงไม่แนะนำเพราะว่าจริงๆแล้วพื้นฐานของ เซ็ต Index ในบ้านเรายังคงได้รับแรงกดดันไม่ว่าจะเป็นทั้งสถานการณ์โควิด สิบเก้า แม้ว่าจะมีปัจจัยบวกนะคะ มาจากเรื่องของในช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป จะมีมาตรการปลดล็อกผ่อนคลายแบบค่อยเป็นค่อยไป บางธุรกิจสามารถกลับมาเดินหน้าได้ตามปกติแล้ว แต่ก็อย่าลืมค่ะว่าจริงๆ ถ้าประชาชนยังไม่มีความมั่นใจที่เรื่องของโควิด สิบเก้า นะคะ อาจจะทำให้ตัวที่มันเคยได้ปกติอย่างเช่นตัวรายได้ อาจจะหายไปตามออเดอร์ที่มันหายไปตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นถ้าดูจากพื้นฐานตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาพรวมทั้งไตรมาสที่หนึ่งรวมถึงไตรมาสที่สองยังคงต้องระมัดระวังอย่างใกล้ชิด รวมไปถึงต้องจับตาในแง่ของบรรยากาศการลงทุนทั้งจะเป็นในแง่ของหุ้นรายตัวราย sector รวมถึงในภาพใหญ่ก็คือใน เซ็ต Index ด้วยนะคะ